สวัสดีครับนิวจะมารีวิว Redmi Pad Pro นะครับแท็บเล็ตตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ครบเครื่องมากๆนะครับทั้งในเรื่องของตัวราคาที่น่าสนใจ ได้หน้าจอขนาดใหญ่นะครับจอเองเนี่ยก็รองรับทั้ง Dolby Vision Dolby Atmos ก็รองรับนะครับเรื่องของตัวชิปเองเนี่ยชิปเขาก็แรงพอที่จะเล่นเกมได้หลายๆเกมถือว่าเป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องของ Redmi Pad Pro เนี่ยนะครับตัวนี้ก็จุดเด่นเลยนะสำหรับผมคือเรื่องของตัวหน้าจอนะครับรุ่นนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าทำจอมาค่อนข้างดีนะครับเมื่อเทียบกับ ช่วงราคาของเขาแล้วกัน คือ Redmi Pad Pro เนี่ยนอกเหนือจากการที่จอมันจะมีขนาดใหญ่นะครับความละเอียดสูงจอคมชัดแล้วเนี่ย เขายังรองรับทั้งตัว Dolby Vision ที่เป็น HDR นะครับแล้วก็ตัวลำโพงเขาเนี่ยรองรับ Dolby Atmos ด้วยก็ถือว่าเป็นแบบ เป็นแท็บเล็ต entertain ที่รองรับ Dolby ทั้งภาพและเสียงเลยนะครับมันก็จะได้เปรียบพวกแท็บเล็ตปกติทั่วไปที่แบบว่าบางรุ่นอาจจะเป็นแค่ HDR ไม่ได้รองรับ Dolby Vision ซึ่งตัวนี้เวลาที่เรารับชมพวกคอนเทนต์ที่มันแสดงผลเป็น Dolby Vision เนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของ HDR ที่มันแบบสมจริงดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับตัวนี้ก็ขนาดหน้าจอก่อน 12.1 นิ้วนะครับความละเอียดคือ 2.5K นะครับในเรื่องของอัตรา refresh หน้าจอเขาคือ 120 Hz นะคือแบบว่า เป็น Redmi Pad Pro ไงก็เลยมี 120 Hz นะครับก็ปัดหน้าจอค่อนข้างลื่นไหลเลยแหละแล้วก็แม้ว่าตัวจอเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น panel แบบพวก OLED เป็น IPS ธรรมดาแต่ผมว่าสีมันค่อนข้างสดแต่ว่าข้อสังเกตที่ผมพบเลยเนี่ยคือในเรื่องของแสงสะท้อนนะตัวนี้ถ้าเกิดว่า เจอพวกแสงสะท้อนจากเพดานจากอะไรมันก็จะสะท้อนมากกว่าปกติอันนี้ก็ถือว่าแลกกันไปนะครับส่วนในเรื่องของความสว่างของหน้าจอนะครับตัวนี้ตัว brightness นะครับเขาทำได้อยู่ที่ 500 nit สำหรับปกติแล้วก็ในโหมด High Brightness หรือว่าพวกโหมด HDR จะได้อยู่ที่ 600 nit นะครับถามว่าก็ใช้งานเพียงพอในอาคารสบายๆแต่ว่าถ้าใช้งานนอกสถานที่อาจจะต้องแบบเลี่ยงช็อตที่แสงมันสาดมากๆเช่นแบบแสงตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะจอสู้แสงไม่ได้แต่ว่าโดยปกติเราก็ไม่น่าจะหยิบแท็บเล็ตขนาดจอไซส์ใหญ่ขนาดนี้ไปใช้งานกลางแจ้งกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ส่วนในเรื่องของกระจกหน้าจอนะครับรุ่นนี้กระจกหน้าจอเขาเป็น Corning Gorilla Glass 3 นะก็ถือว่าทนต่อการตกกระแทกได้ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอเขาเองเนี่ยผ่านมาตรฐานจาก TV Rheinland มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Low Blue Light นะครับในเรื่องของตัว Flicker Free แล้วก็ได้มาตรฐาน TV Rheinland ในเรื่องของตัว Circadian Friendly นะครับก็คือเป็นหน้าจอที่ออกแบบมาถนอมสายตานะครับทำให้เราสามารถใช้งานแท็บเล็ตเครื่องนี้ได้อย่างสบายตายาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยนะครับแท็บเล็ตเนี่ยนอกจากหน้าจอที่ค่อนข้างดีแล้วเนี่ยขอบจอไม่ได้หนาด้วยนะก็อยู่ในจังหวะที่แบบจับถือพอดีผมว่าตอนที่ถือนิ้วเราก็ไม่ได้กินหน้าจอเข้าไปเยอะนะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามนะส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านบนตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของตัวกล้องนะครับ ซึ่งแท็บเล็ตรุ่นใหม่ๆ รุ่นหลังๆมาเนี้ยเขาจะวางตำแหน่งกล้องไว้บริเวณตรงนี้และนับว่าเป็นด้านบนเพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้งานแท็บเล็ตในแนวนอนเป็นหลักเนาะทั้งการทำงานทั้งการรับชมคอนเทนต์ต่างๆ ก็กล้องอยู่ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ดีเวลาวิดีโอคอลนะครับมันจะได้การจัดมุมองศาอะไรมันจะง่ายกว่าการที่กล้องมันอยู่บริเวณตรงขอบข้างๆแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของ วัสดุงานประกอบตัวเครื่องนะครับรุ่นนี้ก็ ด้านหลังเนี่ยมันวัสดุมันก็ดูพรีเมียมดูสมราคาแล้วกันตัววัสดุเองนะครับเป็นแบบ matte นะ feel มันจะคล้ายๆกับเราเอาโทรศัพท์ Redmi มาขยายเครื่องให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็จะได้ดีไซน์ด้านหลังที่ผมว่าค่อนข้างดูแลรักษาง่าย แต่ว่าอาจจะดูเรียบๆไปหน่อย แต่ส่วนใหญ่แท็บเล็ตเราใส่เคสอยู่แล้วอันนี้ก็ตัดปัญหาตรงนี้ไปนะครับ มีโลโก้ของตัว Redmi อยู่ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีกล้อง 1 ตัวด้วยกันนะครับ กล้องเนี่ยความละเอียด8ล้านพิกเซล ส่วนอีกอันหนึ่งมันเป็นแฟลชนะ คือกล้อง 8 ล้านเนี่ยหลักๆ ผมว่าจุดประสงค์ของการใส่กล้องมามันน่าจะเป็นเรื่องของการสแกน QR code หรือว่าเป็นในแอปบางตัวที่มันจำเป็นต้องใช้กล้องในการทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้เอากล้องเนี้ยไปถ่ายภาพจริงจังอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งคือโมดูลกล้องไม่ได้หนาจนเกินไปนะครับ ไอ้ลำพังพวกเคสที่มันเป็นอุปกรณ์เสริมของเขาอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวคีย์บอร์ดเอง หรือว่าจะเป็นตัว Folio Case เนี่ยมันก็จะปกป้องโมดูลกล้องได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับรายละเอียดมุมอื่นๆนะครับ ด้านบนนะถ้าเรามองว่าแท็บเล็ตระวางแนวนอนใช่ไหมด้านบนจะเป็นปุ่มปรับระดับเสียง อันนี้ปุ่มปรับระดับเสียงตัวนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียง fix ตำแหน่งเลยนะครับไม่ได้สามารถแบบขยับตำแหน่งได้เหมือนแท็บเล็ตหรือว่า iPad บางตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ตัว micro SD card นะครับ ตัวนี้สามารถเพิ่มความจุในตัวเครื่องเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัวลำโพงนะครับ รุ่นนี้จะเป็นลำโพง 4 ตัว มันจะอยู่ตำแหน่งเนี่ย1 2 แล้วก็ได้ฝั่ง 3 4 แล้วจะเห็นคำว่า Dolby Vision แล้วก็ Atmos นะครับ เป็นการการันตีว่า แท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับรองรับระบบเสียงแล้วก็ภาพของ Dolby แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลำโพงตัวที่ 3 ที่ 4 มีพอร์ต USB Type C สำหรับเชื่อมต่อข้อมูลแล้วก็การชาร์จไฟนะครับ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นพอร์ตที่หลายคนตามหามาก็มีให้ในแท็บเล็ตตัวนี้ก็คือพอร์ตหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าหาได้ยากนะแท็บเล็ตที่ยังมีพอร์ต 3.5 ให้อยู่ตัวนี้มีมาให้นะครับ ถัดมานะครับเราจะมาคุยในเรื่องของ อุปกรณ์เสริมที่เขาให้มานะครับ เราพูดถึงดีไซน์ไปแล้วพูดถึงหน้าจอไปแล้วนะครับ อุปกรณ์เสริมที่ทำงานร่วมกับ Redmi Pad Pro เครื่องนี้ได้นะครับ จะมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะ ก็อย่างแรกเลยคือตัวปากกานะครับ ชื่อว่า Redmi Smart Pen นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปากกาที่เชื่อมต่อกันผ่านบลูทูธนะครับ แล้วก็การชาร์จไฟของปากกาตัวนี้จะชาร์จผ่านพอร์ต USB Type C นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถหาสาย Type C to C ก็ได้ ใช้ตัวแท็บเล็ตชาร์จไฟให้ปากกาก็ได้เช่นกันนะครับ แต่การเชื่อมต่อจะเป็นบลูทูธในการเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ย เมื่อเราทำการ ชาร์จไฟตัวปากกานะครับ วิธีการเปิดปากกาก็คือชาร์จไฟมันนั่นแหละ หรือว่ากดปุ่มนี้ก็ได้นะครับ ตัวเครื่องมันจะรู้ทันทีว่ามีตัว Redmi Smart Pen อยู่รอบดูข้างๆเวลาเราเปิดบลูทูธใช่ไหมแล้วก็กด pair ก็เรียบร้อยเลยสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ โดยตัว Redmi Pen เองเนี่ยก็จะมี tools ต่างๆ มากมายนะครับสำหรับการใช้งานได้ใช้ในการวาดใช้ในการ capture หน้าจอ ใช้ในการเปลี่ยนเครื่องมือต่างๆนะครับ ผมว่ามันก็ดูเป็นปากกาที่ทำอะไรได้ค่อนข้างหลากหลาย และการตอบสนองก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ อุปกรณ์เสริมชิ้นถัดมานะครับ เดี๋ยวนี้เป็นแท็บเล็ตเนี่ยมันจะมาใช้งานเป็นแท็บเล็ตอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีความแบบสามารถใช้ทำงานได้ด้วยนะครับ Redmi เองเขาก็มีอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้นะครับ มันชื่อว่า Redmi Pad Pro Keyboard นะครับ ชื่อตรงตัวมากๆเลย ก็คือ เป็นเคสด้วยเป็นคีย์บอร์ดด้วยนั่นเองนะครับ วิธีการก็คือให้เราประกบ ตัวเครื่องเข้าไปนะครับ มันจะเหมือนใส่เคสนี่แหละ แล้วก็ ตัวมันปกติเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราถือใช้งานก็จะดูเป็นเหมือนกับ แค่Smart Folio Case อะไรประมาณนี้เป็นพวกเคสฝาพับที่แท็บเล็ตเขาใช้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอกางออกมานี่ด้านบนตรงนี้ เป็นคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยขนาดถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ เรื่องของแบบตำแหน่งของปุ่มต่างๆ ผมว่ามันพิมพ์งานได้มันไม่แพ้พวก คีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กเลยนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในข้อสังเกตแล้วกันนะครับ คือเดี๋ยวนี้แท็บเล็ตมันมีหลายตัวเนาะที่ ตัวคีย์บอร์ดเองมันเชื่อมต่อผ่าน Smart Connector อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตัวนี้ยังคงแบบ การเชื่อมต่อของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นการเปิดตัวคีย์บอร์ดนะครับจากปุ่มตรงข้างๆตรงนี้ พอเพื่อนเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยคีย์บอร์ดมัน on ใช่ไหมครับ ตัวเครื่องมันก็จะรู้อีกแล้วว่ามีตัวคีย์บอร์ดของ Redmi Pad Pro อยู่แถวนี้นะ Connect ไหมเรากด Connect ปุ๊บเขาก็จะเชื่อมต่อกันทันทีนะครับ ข้อสังเกตอย่างแรกเลยคือมันจะต้องชาร์จไฟ 2 อย่างพร้อมกันนะครับ สมมุติว่าเราชาร์จไฟตัวเครื่องเสร็จแล้ว เราจะต้องใช้งานคีย์บอร์ดในสมมุติว่าเราใช้งานคีย์บอร์ดไปแบบมันจะหมด ต้องชาร์จไฟคีย์บอร์ดแยกต่างหากนะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดเนี่ยทำงานโดยที่ใช้กระแสไฟในตัวมันเองนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟจากตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เวลาชาร์จจะต้องชาร์จหลายอย่างหน่อย แต่ว่าผมคิดว่าคีย์บอร์ดอ่ะมันไม่ได้ชาร์จกันบ่อยๆแล้ว เพราะว่าปกติคีย์บอร์ดพวกนี้มันกินไฟน้อยมากๆอยู่แล้วนะครับ อาจจะแบบอาทิตย์หนึ่งชาร์จทีประมาณนี้นะครับ พอเราเชื่อมต่อ 2 อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวคีย์บอร์ดเองเขาก็มีที่เก็บปากกาให้นะ ก็ที่เก็บปากกามันจะแบบว่าค่อนข้างจะเป็นที่เก็บปากกาแบบ physical หน่อยนึงมันจะเป็นห่วง ลักษณะแบบนี้นะครับเขาจะให้มาในกล่องของตัวคีย์บอร์ดเลย แล้วก็จะเป็นเทปกาวแปะไว้อยู่ แล้วก็เอามาใส่ในช่องตรงนี้พอดีนะครับเนี่ย ถ้าเราดูจากบริเวณคีย์บอร์ดจะมีช่องตรงนี้ใช่ไหมเราก็เอาไอ้ตัวห่วงอันนี้ไปแปะนะครับ แล้วเราก็เหน็บปากกาได้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ดีแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวมันเองมันไม่ได้มีแม่เหล็กอยู่แถวบน มันไม่สามารถที่จะแปะไปได้นะครับ ซึ่งเขาก็คิดมาแล้วว่าบางทีการพกพาถ้าสมมติว่าไม่มีที่เก็บปากกาให้เนี่ย บางทีมันพกแล้วของมันอาจจะหายมันอาจจะหล่นได้เขาก็แก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ ก็ถือว่าผมว่าก็โอเคนะกับ solution ที่เขาให้มานะครับ ในส่วนของตัวแท็บเล็ตกับปากกาเองเนี่ยเราสามารถไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับเวลาเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เข้ามา ตั้งค่าตรง Stylus and Keyboard ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าเนี่ยมันก็จะตัวปากกาก่อนนะครับ ตัวปากกาเนี่ยหลักๆนะถ้าเรามาดูเขาจะมีปุ่มเขาจะมีทั้งหมด 2 ปุ่ม แต่ว่าเวลามันรับคำสั่งอ่ะ มันจะรับคำสั่งได้ทั้งหมด 4 คำสั่งนะครับ กรณีที่เราใช้ทำงานเนี่ยบางคนจะสงสัยว่า Redmi Pad Pro เนี่ยมันจะใช้ในแอปอะไรดีในการวาดภาพนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบมีแอปในใจอยู่แล้วเนี่ย Redmi เองเขาก็มีแอปที่ preload มาให้ในเครื่องนะครับ ชื่อว่า Mi Canvas นะครับ ตัวนี้จริงๆทั้งตัว Redmi Pad Pro แล้วก็ตัว Xiaomi Pad 6s Pro ก็ใช้แอปนี้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ แอปนี้ถามว่าดียังไงนะครับ แน่นอนว่ามันมีเครื่องมือให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะ เพียงพอทั้งการวาดการจดบันทึกต่างๆ อยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญคือมันทำงานกับตัว Redmi Smart Pen ได้อย่างดีด้วยนะครับไอ้ปุ่มที่ผมบอกเนี่ย คำสั่งของมันนะ สมมติว่าปุ่มด้านบนเนี่ยปุ่มแรกสมมติเรากด1ครั้งเนี่ยมันจะเปลี่ยน tool ไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเปลี่ยนแบบนี้วะแล้วทำไมแล้วสมมติถ้าสมมติว่าผมวาดไปแล้วผมจะลบตัวหนังสือผมต้องทำยังไงอ๋อเราก็กดค้างครับนี่เป็นคำสั่งที่2เห็นปะ มันจะถ้าเรากดค้างแล้วมันจะเป็นการลบแต่ถ้าเราไม่ได้กดมันจะเป็นการวาดเราจะลบก็กดค้างส่วนในปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มที่ถัดมาเนี่ยมันชื่อว่าปุ่ม screenshot แต่ว่าการทำ screenshot มันต้องกดค้างแต่ถ้าเรากดเฉยๆในหน้าของตัว Mi Canvas เนี่ยนะครับมันจะเป็นการสลับสีของปากกาหรือว่า tool ที่เราเลือกใช้อย่างเช่นนี้เป็น tool ดินสอ ผมเซตสีไว้ทั้งหมด3สีเนี่ยผมก็สามารถสลับสีได้เลยนะครับผมว่าอันนี้มันทำให้การจดบันทึกหรือแม้แต่การวาดภาพเองอะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะเราไม่ต้องคอยแบบยกมือมาเพื่อที่จะเปลี่ยน tool มันใช้กดตรงนี้ได้เลยนะครับและแน่นอนถ้าเป็นการจดกดค้างไว้ปุ่ม screenshot แบบนี้ นะครับแล้วเราก็ลากลงไปเลยปุ๊บ มันจะเป็นการ capture หน้าจอแล้วเราก็สามารถจดบันทึกลงไปในหน้าจอที่เราจับภาพไว้นะครับแล้วก็สามารถสั่ง save ได้เลยอันนี้ก็ทำให้การใช้งานโดยรวมในการจดบันทึกต่างๆในการวาดภาพดูสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่เขาให้มาสำหรับตัว Redmi Smart Pen นะครับ ส่วนการตั้งค่าของตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ยนะครับเมื่อเราเชื่อมต่อคีย์บอร์ดเสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีหัวข้อการตั้งค่านี้ขึ้นมานะครับ ตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้มันไม่ได้มี trackpad มาให้ในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อของ cursor เนี่ยมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราเชื่อมต่อเขากับเมาส์นะครับแนะนำว่าเป็นพวกเมาส์บลูทูธก็จะประหยัดในเรื่องของตัวการเสียบสายไปได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้งานร่วมกับเมาส์บลูทูธเราจะสามารถปรับตั้งค่า cursor ได้เลยแบบนี้นะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นพี่ของมันอย่างตัว Xiaomi Pad 6s Pro ตัวนั้นเขาจะมี trackpad ในตัวมาให้ด้วยนะครับ ก็ตัวคีย์บอร์ดเอง เราสามารถตั้งค่า shortcut ต่างๆได้นะครับมันจะมีปุ่มตัวนี้ปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ด้านล่างเราสามารถควบคุม การใช้งานต่างๆ จากแถวบนสุดได้ เช่นแบบจะเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วกดฟังก์ชันทิ้งไว้นะครับ หรือจะเป็นการเร่งแสงหน้าจอลดแสงหน้าจอการเล่นเพลงหยุดเพลง ซึ่งเป็นคำสั่งพื้นฐานนี้สามารถทำได้ นอกจากนี้เนี่ยเราก็จดจำตัวคำสั่งของเขาไว้นะครับ มันจะมีอยู่ Custom Shortcut เนี่ยให้เรากดปุ่มไอตัว Shortcut อย่างเช่น สมมุติว่าเราจะปิดหน้าต่างเรากดปุ่ม Shortcut กับ W อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการออกมาที่หน้า Home เลยประมาณนี้นะครับ ก็ผมว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าซื้อไปใช้งานแล้วก็เรียนรู้รูปแบบการใช้งานของตัว shortcut ของเขาไว้เนี่ยบางทีอาจจะแทบไม่ต้องแตะหน้าจอ ก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างลื่นไหลเลยนะครับหมายว่ามันจะมี shortcut หลากหลายรูปแบบมากอาจจะเป็นการจับหน้าจอการเข้า lock screen การออกหน้า Home ต่างๆนะครับ ก็อยู่ในหัวข้อตรงนี้ รวมถึงการเปลี่ยนภาษาเราสามารถตั้งค่าภาษาได้โดยตัวภาษาเองเนี่ย มันก็จะมาอิงกับภาษาในตัวเครื่องนะครับ ซึ่งอันนี้เวลาเปลี่ยนภาษาเราใช้ Control บวก Space Bar ซึ่งหลายๆคนที่ใช้งานแท็บเล็ต Android ก็จะคุ้นกับการเปลี่ยนภาษารูปแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แบบนี้เห็นปะจะเปลี่ยนภาษาได้เลย สำหรับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันก็เป็นคีย์บอร์ดสำหรับแท็บเล็ตที่โอเคเลยนะ ด้วยดีไซน์ลักษณะแบบนี้ผมค่อนข้างชื่นชอบเพราะว่าอะไรว่าเราสามารถตั้งพิมพ์บนตักได้นะครับ แบบนี้มันกรณีที่เราแบบพกไปทำงานนอกสถานที่แล้วงานมันต้องเร่งจริงๆอ่ะเรานั่งปุ๊บเราเอาแท็บเล็ตวางบนตักเนี่ยมันสามารถพิมพ์ได้เลย เพราะว่าตัวมันเองก็ถือว่าแข็งแรงประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตของคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับในมุมผมคือองศาการพิมพ์อ่ะ มันปรับเพิ่มเติมไม่ได้เลยนะ มันได้แค่มุมเดียวนะครับ ก็แค่มุม fix มุมเนี้ย ถ้าสมมุติว่าบางคนไม่ถนัดเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในการพิมพ์งานได้เลย แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นองศาสำหรับแบบที่คนส่วนใหญ่ใช้ในการพิมพ์งานแล้วค่อนข้างสะดวก คือหลักๆไม่พิมพ์บนตักก็วางบนโต๊ะ ผมว่าก็ถือว่าโอเค แต่ว่าข้อจำกัดก็คือเห็นปะมันเปลี่ยนมุมไม่ได้ มุมมันได้แค่นี้มุมเดียวเลยนะครับ เท่านั้นเอง กับข้อสังเกตหนึ่งอย่างของ Redmi Pad Pro Keyboard นะครับ ก็คือตัวปุ่มมันเองเนี่ยมันเป็นปุ่มคีย์บอร์ดแบบยางนะครับ เวลาพิมพ์นานๆเนี่ยอาจจะเกิดอาการล้ามือได้นะ ผมก็แนะนำว่าอาจจะจัดสรรท่านั่งให้มันเหมาะสมสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็พิมพ์งานอาจจะต้องใช้แรงในการกดตัวปุ่มมากนิดนึง แต่ว่าสิ่งที่แลกกลับมาคือมันเป็นคีย์บอร์ดที่ผมว่ามันพิมพ์ค่อนข้างสนุกมือนะ แต่แค่ว่าเราต้องกดออกแรงเยอะมากขึ้นหน่อยแค่นั้นเองนะครับ อุปกรณ์เสริมชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือ Redmi Pad Pro Cover นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเคสแบบปกติเลยก็คือเราสามารถ ใส่ตัวแท็บเล็ตเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวฝาปิดด้านหน้า ก็เวลาเราเปิดฝามันก็จะทำงาน แล้วก็เราสามารถใช้เป็น stand ตั้งได้นะครับ อันนี้จริงๆผมต้องชื่นชมทาง Redmi ทาง Xiaomi นะ เพราะว่าแท็บเล็ต Android หลายๆรุ่นเนี่ยเราเห็นมันวางจำหน่ายในประเทศไทยก็จริงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่อะ มันมักจะมาแค่เครื่องบ้างล่ะ บางทีมันก็มาเต็มที่ก็แค่คีย์บอร์ดนะครับ แต่อันเนี้ยอุปกรณ์เสริมเขามาแทบจะหมดทุกอย่างเลย มันก็เป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคแล้วกันนะครับ ที่เราสามารถซื้อเครื่องแล้วเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์เสริมที่รองรับอย่างแน่นอนจะซื้อมาได้ใช้ไม่ใช้อันนี้มันอีกเรื่องนึงแต่ถามว่ามันมีอยู่ในตัวเลือกในท้องตลาดเราสามารถหาซื้อได้เองเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ ตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มเติมก็อย่างที่ไอตัวเก็บปากกานะครับ เราก็สามารถสอดไปแบบว่า แบบ manual สุดๆเลยนะเพื่อนๆก็นี่สอดเข้าไปโอ้โหค่อนข้างแน่นหนานะนี่นะครับเนี่ยมาก็ใส่ปากกาไปแล้วก็ปิดฝาก็พกพา คือถ้าเกิดว่า ไม่ได้จะเน้นทำงานอ่ะไม่ได้จะแบบว่าต้องพิมพ์งานต้องอะไรผมว่าแค่ตัว cover ตัวนี้เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าตัวคีย์บอร์ดอ่ะมันจะมีน้ำหนักเพิ่มอีกประมาณหนึ่งเวลาประกอบเข้าไปมันก็จะเป็นน้ำหนักที่เพิ่มเติมขึ้นมาโดยที่ตัวคีย์บอร์ดเราจะไม่ค่อยได้ใช้แม้ว่าตัวคีย์บอร์ดมันจะบางแล้วก็น้ำหนักไม่ได้เยอะมากก็ตามแต่ว่าอย่างเงี้ยก็น่าจะสะดวกในการพกพาสำหรับคนที่ไม่เน้นทำงานเน้นแบบว่าเน้นแท็บเล็ตในงาน entertain แล้วกันเอาไปดูหนังฟังเพลงนอกบ้านหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เล่นเกมบนแท็บเล็ตนะครับแค่ตัว cover ตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับในด้านของการใช้งานแท็บเล็ตเครื่องนี้กันบ้างนะครับผมว่าข้อดีอย่างแรกเลยคือมันเป็นแท็บเล็ตที่จอค่อนข้างใหญ่พอจอใหญ่เนี่ยเรามีพื้นที่ในการใช้งานในเรื่องของการทำงานค่อนข้างเยอะนะครับ มันออกแบบมาให้เปิดแอปหลายแอปพร้อมกันได้ง่ายมากๆด้วยนะครับก็คือเขาสามารถทำพวก Split Screen พวกนี้ทำได้หลากหลายรูปแบบมากๆมันจะเป็น floating window ต่างๆทำได้แล้วก็ด้วยความที่ชิปเขาเนี่ย Snapdragon 7s Gen 2 นะครับชิปตัวนี้ก็เหมือนกับการเอา 778G มาปรุงแต่งมาปรับแต่งใหม่ให้มันเป็นนาโนเมตรที่มันแบบทันสมัยมากขึ้น4นาโนเมตรใช่ไหมครับก็เรื่องประสิทธิภาพดีขึ้นมาเล็กน้อยแต่โดยรวมเรารู้กันอยู่แล้วเนาะชิปซีรีส์7ของทาง Qualcomm มันก็ทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะไม่แพ้พวกเรือธงเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำ multi window ต่างๆง่ายมากนะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันสมมุติว่า ผมเปิดแอป Mi Canvas ไว้นะครับวิธีการที่ผมจะเรียก Multi Window ทำได้หลายแบบมากอาจจะแตะข้างบนที่มันเป็นจุด3จุดตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะเลือกฝั่งได้เลยนะ ซ้ายขวามันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับหน้าต่างแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ผมเปิดอีกแอปนึงเปิดอะไรดีเปิดแอป Spotify แล้วกันเห็นไหมก็จะเป็นการแบ่ง2หน้าจอแล้ว สมมุติว่าผมอยากได้หน้าจอที่3ทำยังไงนะครับก็ปัดแบบนี้นะครับเราจะเรียกบาร์ข้างล่างขึ้นมาซึ่งอันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งในการใช้งานเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังผมลากขึ้นมาอย่าง Chrome ผมให้มันเป็น floating window นะ Chrome มันก็จะล่องลอยอยู่ ตรงกลางนะครับมันก็ทำให้เปิดแอปพร้อมกันได้หลายแอปแล้วก็การสลับแอปอะไรพวกนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผมปิดอันนี้แล้วผมก็ ปิด Spotify ไป ผมเปิดแอปอื่นแทนก็ได้ผมไปเปิดแอป Google Slide นะครับผมก็อยากจะทำงานขึ้นมานะครับเปิด Google Slide หรือผมจะออกจากแอปที่ผมทำ multitask ไว้อันนี้ผมชอบนะเพราะว่า แบรนด์อื่นอาจจะทำไม่ได้นะครับบางแบรนด์ทำไม่ได้แต่อันนี้มันทำได้ก็คือมันจะเหมือนกับเรามี2แอปแยกต่างกันมันจะมีตัว บาร์ข้างล่างคอยบอกอยู่ว่าเนี้ยออกจากหน้า home ได้เลยเห็นไหมผมกดออกก็ออกแล้วผมก็เปิดอีกแอปนึงหรือผมมาปัดด้านนี้แอปนี้ก็จะออกมาผมจะเปิดอีกแอปนึงได้ประมาณนี้นะครับ ก็การใช้งาน multitask ไม่ใช่ปัญหาเลยแล้วก็ในด้วยตัวสเปคเขาเองเนี่ยมีแรมมาให้8 GB มันก็เพียงพอจะทำงานแบบ multitask แล้วนะครับมันจะมีไอ้ข้อสังเกตที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการเรียกตัวไอ้บาร์ข้างล่างขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะคำสั่งมันทับซ้อนกับ ไอ้คำสั่งปัดออกหน้า home ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีแบบว่าวิธีการนิดนึงในการเรียกขึ้นอาจจะต้องแบบค่อยๆลากเบาๆนะครับเพื่อให้มันแบบ เนี่ยเพื่อให้บาร์มันขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดเราปัดแรงเกินไปมันจะหลุดออกมาเป็นหน้า home เลยนะครับ ในเรื่องของความบันเทิงเนี่ยนะครับ รุ่นนี้สามารถรับชม Netflix ได้แบบ DRM L1 นะครับ ก็ดูได้เต็มที่ความละเอียด Full HD นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของเพื่อนด้วยนะ แล้วก็รองรับตัว HDR แบบ Dolby Vision นะครับ ซึ่ง Netflix ปัจจุบันนี้ก็จะมีภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องนะครับที่เป็น Dolby Vision แล้วด้วย นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ มันทำให้เวลาเรารับชมคอนเทนต์ต่าง ๆ ก็เต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวลำโพงเองนะครับ รุ่นนี้เป็นลำโพง 4 ตัวนะ แต่ว่าในมุมผมเองอะตัวลำโพงมันอะให้เสียงที่ดังนะครับ แต่ว่าเรื่องของเสียงย่านต่ำหรือว่าเสียงเบสเนี่ยอาจจะยังทำได้ไม่ดีนักนะครับ แต่ก็ถามว่าเมื่อเทียบกับตัวราคามันเองเทียบกับความเป็นแท็บเล็ตแล้วเนี่ยถือว่าโอเคไหมผมว่าลำโพงของ Redmi Pad Pro อ่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับดีแล้วนะ มันอาจจะแบบถ้าเทียบกับตัวรุ่นพี่ของมันอย่างตัว Xiaomi Pad 6s Pro ตัวนั้นลำโพงเขาดีกว่ามากประมาณนึงเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าให้ลำโพงมาค่อนข้างเยอะนะ4ตัวเสียงก็ดังนะครับ ถือว่าพอใช้ได้แล้วกันสำหรับในเรื่องของความบันเทิง ส่วนเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ด้วยความที่ชิปมันเนี่ยเป็น Snapdragon 7s Gen 2 นะครับ ชิปตัวนี้ก็เล่นเกมได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ Genshin Impact เนี่ยผมว่าเล่นสัก 30 เฟรมโอเคอยู่นะ ปรับตั้งค่ากลางๆ ก็ถือว่าไปได้ดีนะครับ ทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพของเกม ทั้งเรื่องของความร้อนจากตัวเครื่อง ทั้งเรื่องของความลื่นไหลนะครับ หรือว่าถ้าจะได้ภาพสวยขึ้นมานิดนึง อาจจะต้องยอมที่จะแบตไหลเร็วหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือง่ายที่สุดนะ ถ้าอยากจะเล่นลื่นๆ อาจจะต้องลดตัวกราฟิกลงมาในระดับเริ่มต้น ประมาณนี้ก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับ หรือถ้าเป็นเกมอย่าง PUBG เนี่ย PUBG เราสามารถปรับ HDR แล้วก็เล่น 60 เฟรมได้เลยนะครับสำหรับตัว Redmi Pad Pro นะ หรือถ้าเกิดอยากจะได้ภาพที่มันสวยกว่านั้นเป็น Ultra HD อันนั้นก็สามารถเล่นได้ แต่ว่า frame rate จะเหลือแค่ 45 เฟรมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคนที่กังวลว่าเอ๊ะเล่นเกมบนแท็บเล็ตจอใหญ่จะรู้สึกยังไงนะครับ ผมว่าด้วยความที่จอของแท็บเล็ตรุ่นนี้มันดูกึ่งๆ ไปทาง wide screen นะครับ มันในเรื่องของการแสดงผลมันก็จะให้ความคล้ายๆมือถือที่มันขยายไซส์หน้าจอให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อาจจะแนะนำว่าเวลาเล่นเกมถือบนมือแบบนี้แล้วก็หาโต๊ะคอยรับน้ำหนักหน่อยก็จะโอเคสำหรับการเล่นเกมนะครับ เกมอย่าง PUBG แล้วก็อาจจะต้องปรับแต่งพวก cursor ปุ่มต่างๆ ให้มันเหมาะสมกับการเล่นเกมมากขึ้น ผมว่ารุ่นนี้มันก็เป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานได้ค่อนข้างครบเครื่องในทุกๆด้านนะครับอาจจะเป็นความบันเทิงดูหนังโอเคใช่ไหมฟังเพลงก็เสียงพอใช้ได้ การเล่นเกมก็ถือว่าเล่นเกมได้นะ ปรับกราฟิกได้ค่อนข้างสวย รวมถึงการทำงานเองก็ตามเห็นไหมเขามีอุปกรณ์เสริมอย่างพวกคีย์บอร์ดมาให้มีตัวปากกามาให้ในการจดบันทึกนะครับ รองรับการทำงานร่วมกับพวกแอปต่างๆว่าจะเป็น Google Doc Google Sheet พวกนี้เปิดได้สบายๆนะครับ รวมถึงตัวสไลด์เอง หรือแม้แต่ว่าใครที่ใช้งานพวก Microsoft Office Microsoft 365 ก็สามารถลงแอปแล้วก็เปิดใช้งานบนแท็บเล็ตเครื่องนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนในเรื่องของตัว CPU นะครับ แล้วก็ตัวสเปคที่เขามีวางจำหน่ายนะครับ Redmi Pad Pro เนี่ยมันใช้ชิปอย่างที่บอกไปเนาะ Snapdragon 7s Gen 2 ชิปตัวนี้ก็ test ให้ดูแล้วนะครับว่าเล่นเกมก็ดีใช้งานทั่วไปโซเชียลมีเดียไม่มีปัญหาเลยการทำงานก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ตัวความจุในตัวเครื่องเนี่ยมันจะมี 2 ตัวนะครับเท่าที่ผมทราบมานะก็คือมี RAM 6 ROM 128 GB แล้วก็ตัว RAM 8 ROM 256 GB ซึ่งผมอะ ตัวที่มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันเนี่ยเป็น 8256 นะครับ RAM 8 เนี่ยเป็นแบบ LPDDR4X นะครับส่วนตัวความจุในตัวเครื่องเนี่ยผมลอง test จากแอป DevCheck และเป็น UFS 2.2 นะครับก็ถือว่า ให้ในเรื่องของ RAM กับ ROM ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับตัวแท็บเล็ตไซส์ราคากลางๆแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับรุ่นนี้รองรับ Wi-Fi 6 ด้วยนะก็ถือว่าเป็น Wi-Fi มาตรฐานที่น่าจะใช้การกันหลากหลายมากขึ้นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ติดเน็ตเนี่ยผู้ให้บริการก็ให้เราเตอร์ที่เป็น Wi-Fi 6 แล้วก็จะเชื่อมต่อสัญญาณได้ดีมากขึ้นนะครับรวมถึงตัวบลูทูธเองนะครับรุ่นนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.2 นะครับมาถึงเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับตอนแรกที่ผมจับเครื่อง Redmi Pad Pro เนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นแท็บเล็ตที่แบบ งานมันดูแน่นมันดูมีน้ำหนักประมาณนึงนะครับซึ่งน้ำหนักตัวเครื่องเขาไม่ได้น้อยนะ571 กรัมตอนแรกก็คิดว่าโอ้โหทำไมแท็บเล็ตเครื่องนี้มันหนักจังนะครับ แต่ เมื่อรู้ว่าแบตเตอรี่ในตัวเครื่องเนี่ยความจุ 10,000 มิลลิแอมป์นะเพื่อนๆก็โอเค รับได้และกับน้ำหนักตัวเครื่องประมาณนี้ใส่แบตมาให้ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ความจุสูงมากๆมันสูงพอที่เราจะดูพวกวิดีโอต่อเนื่องยาวนานแบบดูซีรีส์ยาวๆเนี่ยก็สบายๆนะครับหรือจะเป็นการเล่นเกมเครื่องนี้แบตมันอึดจริงเพราะมันมีปริมาณของมิลลิแอมป์แบตเตอรี่ให้ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าระบบการชาร์จเนี่ยรุ่นนี้ รองรับระบบชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ชาร์จไฟนะผมแนะนำเลยว่า ใช้งานให้เสร็จใช่ไหมแล้วก็ก่อนนอนนะครับชาร์จทิ้งไว้เลยนะครับยาวๆ เกือบ2ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ถึงจะเต็มนะเพราะว่าด้วยความที่แบตเตอรี่ความจุมันสูงมากแล้วตัวอะแดปเตอร์มันเนี่ยชาร์จไฟได้แค่33วัตต์เท่านั้นนะครับก็อันเนี้ย คือ routine การใช้งานเครื่องนี้ถ้าให้ผมแนะนำนะก็คือ ใช้ไปเลยทั้งวันนะครับหรือถ้าเกิดว่า ไปทำงานใช้ทำงานเนี่ยอาจจะแนะนำว่าชาร์จทิ้งไว้บ้างก็ดีหรือถ้าเกิดว่าดูซีรีส์ยาวๆเราไม่ต้องเสียบอะแดปเตอร์ก็ได้แต่ก่อนนอนเนี่ยผมแนะนำชาร์จทิ้งไว้เลยนะครับวันรุ่งขึ้นแบตก็เต็มพอดีเพราะว่าเขาใช้เวลาชาร์จค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับก็ยังดีนะยังรองรับแบบ33วัตต์ไม่ได้ให้แบบ18วัตต์20วัตต์มาก็แต่ก็ถือว่าชาร์จนานอยู่ดีนะครับสำหรับตัว Redmi Pad Pro เครื่องนี้นะครับดีนะที่ว่าแบตเตอรี่เขาค่อนข้างอึดนะครับสำหรับราคาของ Redmi Pad Pro นะครับตัวนี้จะวางจำหน่ายทั้งหมด 2 ความจุด้วยกันนะครับเริ่มที่ตัว RAM 6 ROM 128 GB นะครับราคาอยู่ที่ 8,690 บาท ตัวนี้เนี่ยจะวางจำหน่ายเฉพาะที่ Lazada แล้วก็ช่องทางของทาง Xiaomi เท่านั้นนะครับมันจะมีช่วง Pro Early Bird ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าซื้อตัว RAM 6 ROM 128 เนี่ยจะได้รับตัว Redmi Pad Pro Cover ฟรีไปเลยมูลค่า 1,199 บาทนะครับโปรโมชั่นจะมีตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 20 มิถุนายนนี้เท่านั้น ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้ผม recommend เลยนะก็คือเป็นรุ่นความจุ RAM 8 ความจุ 256 GB นะครับราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับอยู่ที่ 10,990 บาท ช่วง Pre-order นะครับ จะได้รับของแถมเป็นตัวคีย์บอร์ดเลยก็คือ Redmi Pad Pro Keyboard นะครับ มูลค่าก็ 1,999 บาท โดยโปรโมชั่นของตัว RAM 8 ROM 256 เนี่ย จะมีตั้งแต่วันที่ 14 ไปจนถึงวันที่ 27 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ Redmi Pad Pro นะครับแท็บเล็ตตัวนี้ผมก็มองว่าเป็นแท็บเล็ตที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะ ในช่วงราคาของเขาเองนะครับ ได้แท็บเล็ตที่จอค่อนข้างใหญ่นะครับ ซึ่งหลายๆ คนก็เน้นในเรื่องของการรับชมคอนเทนต์ด้วยแท็บเล็ตจอใหญ่ ใหญ่พอจะทำงานก็ได้นะครับ เรื่อง Multitask ก็รองรับการใช้งานตัว Multitask ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวชิปเองเล่นเกมได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ปรับตั้งค่าเกมได้ในระดับแบบกลางถึงสูง ผมว่ามันเป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งที่ใครที่กำลังมองหาแท็บเล็ตครบเครื่องตัวหนึ่งอ่ะใช้ความบันเทิงด้วยเล่นเกมด้วยโซเชียลด้วย ในเรื่องของการทำงานด้วย Redmi Pad Pro ตอบโจทย์การใช้งานอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับแท็บเล็ตตัวนี้หรือว่าคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ